เอาไปมา สนุกเลยน้ำตื้นมาก น้ำมาแล้วเอากระโดดตู้ ลงมาก็ไม่จมนะโอ้มันตื้น เอาว้าวมาแล้วอุ้ยพี่ตะวันก็มาด้วยน้องลงมาแล้วน้องมาลงมาแล้วว้าวตุ้ม สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาปาร์คใช่ไหมสวนน้ำพัทยาตอนนี้คือด้านในนะเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังว่าแบบตั้งแต่เริ่มเดินเข้ามาเราต้องทำอะไรบ้างไปดูกันเลยเสาด้วยทุกคนขยับได้ด้วยน้องอันดากำลังมองอยู่น้องอันดาเรียกสิ
พัทยาปรี
ว้ายดูเสียง <laughs> น้องอันดาเรียกแล้วทุกคนอุ้ยดูปากดูปากว้าย อุ้ยน้องอันดาเรียกตัวใหญ่ด้วยอุ้ยเขาหันมานี่ซื้อบัตรก่อนนะบัตรผ่านประตูเข้าไปเล่นสวนน้ำนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างอุ้ยคนเยอะจังเลยวันนี้ วัดส่วนสูงอยู่ฮะ อ่ะเดี๋ยววัดน้องอันดาด้วยสูง จ่ายตังก่อนนะคะราคาผู้ใหญ่อยู่ที่200 บาทแล้วก็ราคาเด็ก100 บาทก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะผู้ใหญ่1เอาผู้ใหญ่2รวมแม่ด้วยแล้วก็เด็กแล้วก็น้องอันดาฟรีน้องอันดามาแล้วทุกคนเราเข้าไปตรวจบัตรกันนะเข้าไปทีละคนก่อนนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจบัตรนะก่อนเข้าไปไปค่ะและทีนี้เราก็จะเดินกันเข้าไปค่ะอันดามาถึง บริเวณตรงสระแล้วสระเด็กนะทุกคนน้องอันดาลงถึงสระเด็กแล้วโอ้โห แดดก็ไม่มีผลกับคนอยากเล่นน้ำนะทุกคนดูบรรยากาศดูบรรยากาศเด็กเล็กเด็กน้อยเล่นกันเต็มไปหมดนู่นนู่นนู่นสไลเดอร์โอ้โหมีสไลเดอร์แล้วก็แบบไหลลงมาในน้ำเด็กเยอะมากนะทุกคนแบบน้ำตื้นน้ำตื้นไม่อันตรายเลยน้องอันดาไปเลย let's go โอ้โหโอ้โหทุกคนดูดูดูน้องอันดาจะสไลเดอร์ลงมากับป๊าป๊าแล้วเอาไปมา สนุกเลยน้ำตื้นมากเด็กๆไม่ต้องกลัวเลยนะที่นี่นะแบบลื่นลงมาแล้วแบบเด็กเล็กคือเล่นได้สบายเลยแล้วก็แบบไม่ต้องกลัวจมเพราะว่าแบบน้ำไม่ลึกเลยอุ้ยน้ำกระเด็นแล้วบรรยากาศรอบๆนะทุกคนก็จะมีหอคอยอยู่ข้างบนนะแล้วก็มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วยนะก็จะมีแบ่งโซนเด็กเล็กเด็กโตนะเยอะแยะไปหมดแล้วแต่เราจะเลือกโซนเลยแต่โซนนี้อาจจะเหมาะกับเด็กเล็กสุดแล้วมีสไลเดอร์แบบให้น้องลงแบบหลายช่องทางนะแบบว่าไม่น่ากลัวแล้วน้ำก็แบบไม่ลึกด้วยตรงนู้นแบบว่ามีภูเขาวิ่งลงมาแล้วก็ลงมาในำนี่ก็มีอีกสไลเดอร์หนึ่งนะเนี่ยสไลเดอร์ลงมาแล้วเห็นไหมน้ำแค่เข่าพี่ตะวันเองน้ำแค่เข่าน้องอันดาด้วยอ่ะไม่ลึกเลยเอาไป
เขาด้วย
ลงแล้วไปสไลเดอร์อีกแล้วคือมันมีความมันในตอนสไลเดอร์นี่แหละทุกคนเอาพี่ตะวันเป็นไง โอ้โหตอนนี้ก็คือแบบน้ำไหลลงมาแบบว่าน้องกรี๊ดเลยนะน้องชอบนะทุกคนแบบว่ามันเร้าใจดีอ่ะทุกคนไปอันนี้กังหันลมกังหันลมน้ำก็มีเป่าอยู่ตลอดเวลาเอาเดี๋ยวเล่นสไลเดอร์ใหม่เดี๋ยวเล่นสไลเดอร์ใหม่มันไม่จุใจ น้ำมาแล้ว ตอนนี้แบบอุ้ยน้ำไหลเร็วลงมากนะไม่ต้องรอนานเดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็เต็มว่ายอยู่คนเดียวนู่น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 น้องตะวันว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนู่นไม่ลึกด้วยฟินเขาเลยแหละตอนนี้ทุกคนน้องอันดากำลังจะสไลเดอร์ปลาลงมาแล้วเอา ลงมาลงมาลงมาเลย เอากระโดดตู้ ลงมาก็ไม่จมนะมันตื้นอีกแล้วมาเลยมาเลยเอาหนึ่งสองสามกระโดดเย้ ชอบอุ้ยน้ำไหลลงมาด้วยอ่ะทุกคนด้านนี้ก็สนุกนะเป็นสไลเดอร์แบบว้าพ่อมาก่อนเลยอ่ะเอาไหนน้องดาไหนน้องดาเฮ้ยน้องดาจะกล้าไหมทุกคนไหนเฮ้ยน้องดาหายไปเลยน้องดาหายไปเลยเฮ้ยพ่อรอพ่อรอดูสิจะโผล่มาไหมเอา ว้าวมาแล้วอุ้ยพี่ตะวันก็มาด้วยอ่ะ เป็นไงครับสนุกไหมตรงนี้ตรงนี้ไปกินขึ้นสไลเดอร์ยักษ์เอาสีอะไรครับ สีแดงเอ้าเดี๋ยวแม่รอดูนะไปแล้วไปแล้วทุกคนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะสไลเดอร์ลงมาเดี๋ยวเราไปรอดูไปทางเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพ่อกับน้องตะวันอันดาลงมาแล้วนู่นมาจากสไลเดอร์สีแดงเป็นยังไงบ้างมาดูดูเห็นไหมทุกคนนู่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 นมันละพยาค่ะดูนู่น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 ลงมาจากสไลเดอร์ยักษ์แล้วเฮ้ยน้องอันดาลงมาแล้วน้องอันดาลงมาแล้วว้าวตุ้ม เฮ้ยน้องอันดาลงมากับพ่อเลยอ่ะอันใหญ่ด้วยอ่ะมาอีกแล้วรอบสองอุ้ย ฟินจัดฟินจัดน้องอันดาชอบ พ่อกับพี่วานอยู่ข้างบนแล้วทุกคนดูป๊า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 อยู่บนนู้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมป๊าป๊ากับพี่วานกำลังจะสไลเดอร์ลงมาแล้วรุ่นถัดไปรุ่นถัดไปเดี๋ยวรอดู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 เป็นยังไงเป็นยังไงมาแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วเรารอดูนะเรารอดูเรารอดูอุ้ยรอดูรอดู บึ้มรุ่นรุ่น มายังมายังมายังมาแล้ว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 อุ้ย อุ้ย เป็นยังไง หายไปเลยพี่ตะวันลงมาปุ้ย ตามลงมาติดติด อ้าว ก็มีรถไฟโมโนเรลวิ่งผ่านแบบนี้นะทุกคนเฮ้ยตะวันลงมาแล้ว นี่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 รถไฟเราก็สามารถขึ้นรถไฟได้ด้วยทุกคนน้ำกันมา1 ชั่วโมงสนุกไหมครับ สนุกมากโอเคสรุปว่าเป็นยังไงผ่านไหมสไลเดอร์เยอะไหมเยอะโอเคงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย